ช็อตที่ 5 แล้วนะครับ เรามาที่วัดที่แปลว่าน้ำอะไรนะน้องแนท วัดอะไร ยักษ์ทรงสางครับ เป็นช็อตที่ 5 แล้ว บริเวณวัดก็ค่อนข้างสวยงาม เรากำลังเดินตามไกด์ไปครับตอนนี้ วัดยักษ์ซองสางซึ่งแปลว่าอะไรน้ำนะลูก น้ำศักดิ์สิทธิ์ ก็มี ไฟเดียวกับเรานี่เยอะมาก กำลังเดินกันไปนะครับตอนนี้ ยักษ์ซองสาง ข้างๆทางนี้ก็สังเกตว่ามีต้นไม้ขึ้นนะครับ วันนี้เรามาก็ฝนตก มีต้นไม้มีส้มเขาบอกว่ากินได้แต่ห้ามเด็ด <laughs> กินได้แต่ห้ามเด็ด ส้มเยอะมากฮะลูกใหญ่ๆนะครับ เนี่ยส้มลูกเบิ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวเรา ดูภาคที่ 6 ต่อไปนะครับ